มาดูนี่ครับผมอีกแล้วนี่มาดูมาดูโอ้โห ชีวิตลูกค้าทั้งชีวิตนะครับผมชีวิตคนทั้งคนนะดูรอยเชื่อม ติดแค่เนี้ยเนี่ยหนึ่งจุด เนี่ยสามจุดฝั่งนี้ไม่ติดเลย ดูฝั่งนี้ไม่ติด เนี่ยฝั่งนี้ก็ติดแค่เนี้ย กล้องก็ เนี่ย นิดเดียว ดู แล้วลูกค้าขับอืมการกระแทกก็อย่างเงี้ยมา การกระแทกเงี้ยยางเบอร์หกสิบนะครับล้อเก้าออฟศูนย์นะ เอส ยู วี นะดูซุ้ม แล้วก็ดูยาง นี่ครับผม เละทั้งสองเส้นนะเละทั้งสองเส้นเลยกระจายครับผมนี่แล้วก็ผมผมผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ขิงนะเออคือ ทำ ทำให้มันดีหน่อย อ่าลูกค้าเสียตังค์แล้วเนี่ยทำให้มันดีหน่อยแล้วกันเออเนี่ยอย่างเงี้ยคือพอพอจะงัดจะยันไม่ว่านะแต่ขอเชื่อมให้มันติดอะเชื่อมให้มันติดเพราะ ชีวิตคนทั้งชีวิตนะบอกไว้ก่อนเลยนะแล้วเป็นเป็นเป็นสแลกเหลี่ยมอย่างเงี้ยเอ้ยสแลกโค้งเงี้ย ลูกค้าว่าเข้าทีก็กึกกึกกึกอยู่เงี้ย โอ้ตายเงี้ยลูกค้า อ่าไม่ค่อยได้ใช้รถนี่ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้รถนะเนี่ย ใช้ทางไกลบอกว่าใช้ได้ใช้แต่รถเก๋ง แล้วเขามาเพราะว่าอาการมันยางมันกินซุ้มเนี่ยเพิ่งเพิ่งทำมาใหม่ๆด้วยอ่า แล้วเลื้อออกมาเนี่ยดูดิหลุดออกมาเงี้ย ไม่ติดเลยอะ ทำงานคือ ด้วยจรรยาบรรณของความเป็นช่างครับผมผมแนะนำนะ จะตั้งล้อไม่ตรงเพลาจะงัดจะยันแต่ของานย้ายเนี่ยผมขอเดี๋ยวขอเชื่อมให้มันแน่นแล้วกันถ้าจะทำจริงๆอ่ะ อ่าหรือว่าถ้าทำไม่เป็นก็คือไม่ต้องทำเลยซะดีกว่าครับผมประมาณนี้ อ่า ของผมก็เช่นเคยใส่งาน ซี เอ็น ซี แล้วก็เชื่อมแน่นหนารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะผมเดี๋ยวคันนี้ผมแก้ไขให้คันนี้คือลูกค้าเขาก็รื้อทำใหม่หมดเลยหน้าหลังแล้วก็ เดี๋ยวเรื่องยางนะเขาคงไปคุยกับทางร้านเองอ่าประมาณนี้ผมฝากไว้ด้วยนะผม รักในงานทำให้มีมาตรฐานเราจะอยู่ได้นานนะผม ฝากไว้ด้วยครับผมเปิ้ลสามสี่เรสซิ่งครับผม จับ